มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ตำบักถั่ว เรียบร้อยใส่มะกอกพร้อม ใส่มะนาวหอมๆสดๆจ้ากินกับผัก มาเด้อมาเด้อพี่น้องอันนี้ทอดไข่ชะอมจ้า แซ่บเด้อพี่น้องตำถั่วก็ได้ ครับ เผ็ดอยู่เด้พี่น้องปากอมอูเหรอ <laughs> เผ็ดกระสู กินฮอตต้อนมะเขือเทศ ครับ กินย่างอยาก ย่างคิดอยากแซ่บรสพี่น้อง ลูกไส้ ข้าชูกิน มันรีแดดคัก แต่อยู่ในห้องนี่ หนาว เย็นจ้อยๆออกแดดร้อนแป๊บเลย แล้วไปเก็บตัวข้าวเดือง เฮ้ยร้อนหัวแบบ ยางบ่พอ10 เมตร แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่บักนาวสดๆ ใส่บักกอก เป็นบักตัวสีตำอร่อยสุดๆมันกรอบ โอ้ เทิงบักพริกเทิงพริกแห้งเทิง พริกเกิดหมอกน้ำมัน กินได้โดนได้ท่อนอีหลี ทั่วกันเลย ได้ปลูกตั้งแต่เดือนตุลา เดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา เพิ่นก็ได้กินตั้งแต่เดือนธันวา กินมาจนเฒ่าป่านนี้ ป๊าดโธ่ สุดยอดอีหลีว่ะ <laughs> เปียกมันก็กินได้เด้อ กินแล้วกินน้ำหวานหวานหวานแซ่บๆ เปียกบักกอก แต่บักกอกต้นนี้เพิ่นส้มอีหลี ส้มให้ก็บักนาวเด้ ใส่นิดเดียว ใส่บักนาวตัดนิดนึง เพราะเฮาอยากได้กลิ่นบักนาว กินข้าวแซ่บทุกคาบช่วง เพื่อว่ากินข้าวเที่ยง ไม่กินข้าวนำยายเด้อ ม่วนผักกาดกับตำบักถั่ว สลัด ลืมป่นปลาทูตั๊ว แจ่วปลาทูตั๊ว เขาเฮ็ดแจ่วแห้งก็บ่เสียไง กินได้อยู่เบิดมื้อ แจ่วปลาทู ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกิน